อ่านกระทู้ของคนที่ตั้งถึง SEVENTEEN เธอมันเก่ง เธอมันที่หนึ่งของประเทศเกาหลี
넌 내 곁에 있는 지금 이 순간이 슛.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้นี้อาจจะพูดเสียงไม่เยอะมากนะคะทุกคนเพราะว่านี้ไม่สบายไม่ได้เป็นโควิดหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นค่ะ
แต่ว่าวันนี้คอนเทนต์คอนใจของเราวันนี้ก็คืออ่านกระทู้ของคนที่ตั้งถึง SEVENTEEN ก็วันนี้วีนะคะได้หากระทู้มาให้เราทั้งหมด 10 กระทู้ด้วยกัน แต่เราก็ยังไม่เห็นเนาะว่าคือหัวข้ออะไรเกี่ยวกับอะไรบ้างก็เดี๋ยวจะดูไปพร้อมกับทุกคนเลยนะคะ
ใช่ มาเริ่มเลย
ไป
มากันที่กระทู้แรกนะคะ กระทู้เนี่ยมีชื่อว่า SEVENTEEN ถ้าจัดคอนเสิร์ตที่สนามโอลิมปิกเกาหลีจะขายบัตรหมดไหมคะ
โอลิมปิกคืออันไหนอ่ะ
ไม่รู้น่าจะใหญ่มากนะ ถ้าดูทรงคือคำว่าโอลิมปิก
ใหญ่ใหญ่กว่าสกายอันนี้เหรอ
น่าไม่แน่ใจแฮะ ลองหาไหม
ขอหาได้ไหม
หาเลยหาข้อมูล
สนามโอลิมปิกเกาหลี นี่คือ real มากนะโอลิมปิก มันน่าจะใหญ่มากนะ
โอ้ โอ้ โอ้
อ๋อ ก็เหมือนแบบราชมังบ้านเราปะ
feel ราชมังความจุแบบหลาย
อ๋อ ก็คือแต่ว่ามันเป็น outdoor ไง
ใช่ เป็นแบบ outdoor นะคะทุกคน
โอเค
ซึ่งเขาก็บอกว่าเห็น SEVENTEEN เนี่ยมีแฟนคลับ มีฐานแฟนคลับหลักๆ อยู่ที่เกาหลีมากกว่าต่างประเทศ ชาร์ตในเกาหลีก็ดีระดับหนึ่งเลยสงสัยทำไมไม่จัดเกาหลีที่ Olympic Stadium ที่เกาหลีไปเลยเฮ้ย
อ๋อ
เขาก็มีความแบบอวยยศอวยใจอยู่นะ ว่าแบบทำไมไม่จัดไปเลยล่ะใหญ่
เออใหญ่ๆ ในเมื่อแฟนคลับฐานเกาหลีมันแน่นหนาอะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่อะเดี๋ยวเราลองคิดกันดูก่อนว่า
ทำไม
ทำไมเขาถึงไม่จัดแล้วก็คิดว่ามันสามารถจัดได้ไหมที่สนามโอลิมปิกนี่ว่านะ นี่เขาบอกว่า Olympic Stadium โซลจุได้ถึง 70,000 คน เลยนะ
อ๋อ แต่ว่าที่โกซอกอะได้แค่35,000
2 วันนะ2 วัน 35,000แต่โอลิมปิกเนี่ยวันเดียวอ่ะ ได้ 70,000
อ๋อ
แสดงว่าก็คือครึ่งครึ่งพอดี That mean ว่าถ้าสมมติว่าจะจัดแค่วันเดียวไปเลย ก็อาจจะได้
ก็อาจจะได้ใน 70,000 เออ
ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ แต่นี่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าปกติแล้วคอนเสิร์ตอ่ะเขาจะชอบจัดให้มันมี2 วันอะไรอย่างนั้นด้วยปะ
ใช่ใช่
เออเพื่อแบ่งให้แบบว่าคนไม่ว่างวันนี้จะได้มาอีกวันหนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะการที่จัดที่ Olympic Stadium โซลอ่ะอาจจะใหญ่เกินไปในสเกลของการเป็นคอนเสิร์ต
เกินไป คอนเสิร์ตอุ้ยแต่มันก็ world tour อยู่นะ
World Tour แต่ว่าหมายถึงว่าคอนเสิร์ตของหนึ่งวงอ่ะเข้าใจปะเออถ้าจัดเป็นแบบว่ารวม
อ๋อสเกลอ๋อเข้าใจเข้าใจเออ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 
Kpop ทั้งหมดเลยอ่ะอาจจะเป็นไปได้แต่ว่าถ้าเป็นหนึ่งวงเลยคิดสภาพนะคนอยู่บนสุดเห็น
อาจจะได้ อ่าอ่า
SEVENTEEN ตัวเท่ามดนะ
เออก็จริงนะ
ใช่ไหมเขาก็เลยไม่จัดเพราะว่าจริงๆแล้วนี่คิดว่า
เออ
SEVENTEEN เองเขาก็อยากจะให้กระหลัดอะเห็นเซฟการเหตุผลที่เขาไม่จัดก็น่าจะเพราะอย่างนี้แหละ
เห็น เอออาจจะด้วยแล้วก็อาจจะด้วยแบบ เรื่องสัญญาเพราะว่าเซฟเคยจัดโกซอกไปแล้วอะไรอย่างงี้ด้วยไงเออ
อ๋อเหรอ มีเงื่อนไขอื่นๆตามมาราคาบัตรต้องไม่สูงเกินไปอันนี้ก็ถูกเพราะว่าถ้าจัดที่โอลิมปิกมันอาจจะแพงมากเลยนะ
เออใช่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  ใช่เพราะว่าค่าสถานที่ก็น่าจะแพงแล้วอ่ะ
ใช่ใช่เออก็เลยอาจจะไม่จัดแล้วจริงๆอ่ะอย่างที่บอกต่อให้เซฟมาไทยแล้วก็จัดที่เออเขาเรียกอะไรนะที่เป็นสนามเออราชมังอ่ะ
ราชมัง
ก็ใหญ่เกินใหญ่เกินในที่นี้คือมันสูงมากจนไม่เห็นเซฟเพราะว่าจริงๆแล้วแฟนคลับหรือเออกลัดที่ไปอ่ะเขาอยากเห็น
ใหญ่
SEVENTEEN
ใช
เสพ่เพลงก็อีกส่วนหนึ่งคือมันไม่ได้เหมือนเพลงที่เป็นเพลงแบบต่างชาติแบบมันถึงว่าเพลงเขาเรียกว่าอะไรนะเพลงสากลและโลกทั่วไปที่เน้นฟัง
เดินที่แบบฟังได้เออเน้นฟัง
แต่อันนี้เราเน้นเห็นภาพทุกคนเข้าใจปะเราเน้นไปกรี๊ดอะไรอย่างนี้ก็เลยคิดว่าโอลิมปิกอาจจะใหญ่เกินไปเนาะอ่ะ
ใช่เน้นเห็นภาพ โอเค
กระทู้นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะเฮ้ยแต่ว่าความคิดเห็นเขาแบบดีเลยนะเขาบอกว่าเออก็แฟนคลับก็เยอะนะทำไมไม่ไปจัดอ่ะกระทู้ต่อมากระทู้ที่สองนะคะชื่อว่าอะไรพี่อ่าน
ประมาณนี้ เออ มีความคิด วันนี้มีคนไม่ใช่วันหมายถึงว่า
วันนี้ที่นี้คือวันที่มีคอน
วันที่เป็นคอนนะทุกคน วันนี้มีคนดังคนไหนไปคอนของ SEVENTEEN อีกบ้าง ที่เห็นวันนี้ก็มีจงกุ๊ก BTS มี China Line ของ NCT นะคะ แล้วก็มีอีซูฮยอกนะคะที่เป็น
นักแสด
นักแสดงที่เป็นเพื่อนกับไม่เขาชอบกินชาเหมือนกับพี่แปดเขาก็เลยรู้จักกัน
ง อ่าคือต้องบอกว่าเออวันมันจะมีวันเสาร์แล้วก็มีวันอาทิตย์ที่เป็นคอนเสิร์ตแล้วซึ่งวันอาทิตย์อะเหมือนรวมตัวเคป๊อปทั้ง industry
เหมือนทุกคน ทั้งโลกมาอยู่ตรงนั้น Kpop คือประเทศของเกาหลีอยู่ที่คอนเสิร์ต SEVENTEEN
แล้วคือแบบช็อกโลกมากว่าแบบเฮ้ยไปกันเยอะมาก
คือแบบเท่าที่รู้มาเยอะแล้วนะแล้วเราก็ไม่รู้อีกว่ามีใครไปอีกที่แบบเขาอาจจะไม่เห็นเขาจะพรางตัวเขาอาจจะอะไรใดๆเข้าใจปะ
ไม่เห็น ใช่ ถูกอะเราลองมาอ่านกันนะเขาบอกว่ามีใครบ้างมีเจคมีซอีงฮุนเอ็นไฮเปนด้วยแต่เหมือนเอ็นไฮเปนไปทั้งวง
ม ENHYPEN ไปทั้งวงเหมือนจะไปทั้งวงนะ
เหมือนจะไปทั้งวงใช่เนี่ยมีจองกุกแล้วก็อึนอูชาอึนอูนะคะน่าจะ97ลายนะ
อึนอูไปด้วยกัน ใช่ใช่มีฮยองวอน Monsta X
มีฮยองวอนค่ะมอนสเตอร์เองนะมีคุณฮันนี่เจที่เพิ่งถ่ายคลิปกับพี่คุก
ใช่
ที่เต้นไปอันนี้เขาก็ไปนะคะแล้วก็คุณอีซูฮยอกที่เป็นนักแสดงเนาะเขาก็นี่ได้ลายเซ็นกลับไปจุกๆอ๋อน่าจะรู้จักกับพี่โฮชิแล้วก็พี่แปด
ฮ่า ฮ่า มีใครอีกอะ เออ น่าจะนะกูว่าเขารู้จักกันได้ยังไงวะอยากรู้มากเลยอะ
น่าจะ เอออยากรู้เหมือนกันเนาะอาจจะแบบว่า ไม่รู้อ่ะ
ไม่แต่ว่าที่กูไปที่เคยเห็นผ่านใน Twitter อ่ะคือคุณอีซูฮยอกเนี่ยคือเขาอ่ะเริ่มมาเรื่องเกี่ยวกับชาที่แบบของจีนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบเขาน่าจะรู้ว่าแบบพี่แปะชอบ
อีซูฮยอก ชงจีน เออมีสิทธิ์แล้วเวลาไปเขาเรียกว่าอะไรนะเออไปหลังเวทีหรืออะไรอาจจะมีโอกาสงานรับรางวัลใดๆใช่เจอกันพอไปเจอหลัง stage ก็แบบเฮ้ยแลก
อันนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออที่แบบเขาไปเป็นพิธีกรแล้วก็แบบเจอเซฮา ย
contact กันไว้ใดๆอะไรอย่างนี้ใช่คิดว่าเพราะว่าศิลปินก็น่าจะรู้จักกันจากอย่างนี้แหละเนาะ
เอออะไรอย่างนั้นอันนี้ก็ไม่รู้นะทุกคน ใช่
แล้วก็มีพี่นานา After School นะคะ
อ๋อใช่เพดิแฟมไปกันหมดเลย
เครดิต คือขนลุกสู้พูดแค่นี้เพราะว่า
โคตรดี
New East ก็ไปใช่ไหม New East มีเป็นพี่แบ็คโฮ
ใช่ แบ็คโฮ
มีคุณเซริมจาก Cravity มีมุนบินด้วยนะคะจาก Astro เนาะ
ก็คือมุนบินเป็นเพื่อนกับซุนกวานนั่นเอง
ใช่แล้วก็มีอีกที่เพิ่มเข้ามาแล้วแบบขนลุกซูมากมูซุนกวานเธอมันแซ่บอย่างนี้เลยคือ
เธอมันได้เธอมันเก่งเธอมันที่หนึ่งของประเทศเกาหลีอย่างนี้เลยอะ
ยืนหนึ่งไม่มีใครรองเพราะอะไรเชิญคุณคีแล้วก็คุณแทยอน
เออเอาดิ
เอายังไงกับพี่เขาคิดได้ยังไง
ก็คือสนิทไปแล้ว
ใช่แต่ว่า
แต่ด้วยความที่พี่คีอ่ะสนิทกับ SEVENTEEN อยู่แล้วไง่
ใช แล้วก็มีคุณแทยอนนะคะนี่มีแก๊งโมลาเหรอโมลาเจมี่ซึงยอนมาด้วยนะคะเขาบอก
เออ ซึงยอน แล้วก็มีนักแสดงแบ
แบจีวานนี่คนนี้
ใช่ แล้วก็มีอีกก็คือพวกนักแสดง musical ที่เล่นกับโดกัมก็ไปแต่ว่า
นักกีฬาวอลเลย์บอล
ใช่นัก
เอ้ยวอลเลย์บอลปะวอลเลย์บอล
กีฬา ถูกวอลเลย์บอลที่น้องซึ่งกวางเป็นแฟนคลับ
น้องซึงกวาน คือแบบคนลุกมากว่าแบบ
เขาไปทั้งวงเขาไปทั้งทีมเลยอ่ะเออ
เกือบเกือบทั้งทีม คือแบบแล้วน้องโบแบบโอ๊ยตะมุตะมีอ่ะ
ฉันชอบตอนที่เขาเห็นแล้วเขาทำท่าตีวอลเลย์อ่ะน่ารักมา
เออ คือแบบน่ารักมากอย่างจองกุกอะที่เขาถ่ายรูปมาจองกุกก็คืออยู่บนดอยเลยนะเหมือนมากับกาดเขา
ก ใช่ใช่
enjoy มากนะทุกคนเขาแบบอย่างเงี้ยแล้วคือน้องๆ
เขาแบบ
ENHYPEN ก็คือมีบง NCT เอยอะไรเอย
เฮ้ยจะบอกว่า Playlist Tenny ไปด้วยจ้ะ
เอาเหรอ
กลุ่มผู้ชายที่อยู่กันเยอะๆอ่ะ
หรอ
อันนั้นน่ะไม่ใช่ ENHYPEN นะมึงแต่คือ Playlist Tenny จ้ะ
เปิดเผยหน้าตาไปเลยแต่ไม่เห็น
เสียงแต่ว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างนะใช่เพราะว่าตรงนั้นมันไม่ใช่ ENHYPEN
ใดๆที่เขาพูดว่า SEVENTEEN จะมีน้องชายแล้ว
ใช่เพราะว่าตรงที่ ENHYPEN มีก็คือเป็นช่องหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ที่มันจะมีผู้ชายเยอะๆเอออันนั้นอะ
อุ้ยน่าขนลุก เป็นช่อง ยาๆว้ายเพราะว่าที่เขาอะค่ะบอกว่าเขาแบ่งไปเลยว่าถ้าเป็นศิลปินอะจะนั่งอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ดีมากๆเลยนะเพราะว่าจะได้ไม่ไปแย่งที่ของแฟนคลับใช่อันซึ่งดีมาก
Playlist เสียงลือเสียงเล่าอ้าง ตรงนั้นใช่ กะละใช่ที่เขาแบบ ยอมเขาไม่ไปแย่งสิทธิ์ของอะไรอย่างนั้นไงเออ
ใช่ใช่เก๋มากเราตลกที่แบบว่าคอนจะจบคอนจะจบอ่ะนี่เป็นไงล่ะเจอ encore ของทาง SEVENTEEN ไป
อาจูไน
아주 nice! 아주
แล้วก็มันจะเต้นก็เสร็จ
아주
ไม่จบไม่จบไม่จบอะไรก็ไม่จบ
ก็คือยืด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 อยู่อย่างเงี้ยค่ะ glitch mode อย่างนี้เลยอะ
ลุกขึ้นปุ๊บไปยัง ลุกขึ้นอ้าวยังไม่เสร็จ ลุกขึ้นอ้าวยังไม่เสร็จเหรอ
Please moment
ได้โอเคได้ สนุกดีอ่ะคนดังก็ประมาณนี้อาจจะตกหล่นนะคะ อาจจะมีเยอะกว่านี้แต่ว่า
ซึ่งแบบเขาไม่เปิดเผยตัว
เราไม่เปิดเผยอะไรอย่างนี้ แต่ว่าคอนเซ็ปต์มันเป็นมันสิ่งที่น่าไปอ่ะทุกคน
เออจริงควรค่า
คนค่ะ
อ่ะกระทู้ถัดไปเกี่ยวกับอะไรดี
กระทู้นี้ อุ้ยกระทู้นี้น่าสนใจ
ทำไมยังไงเยอะ
กระทู้นี้นะคะชื่อว่า
ว้า
เกี่ยวกับใครทุกคนเดาจาก reaction คิดว่ามินกิววง SEVENTEEN เป็น type ที่ชาว LGBTQ+ จะชอบเป็นพิเศษไหมคะ ต้องบอกว่า ทุกคนในโลกน่าจะชอบมินกยูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตา
ไม่ว่าจะเป็นนี่เป็นนี่เป็นนี่
ม สติก่อน
กูคำเตือนได้ป่ะว่ารูปในกระทู้อะพีต้องไม่อยู่นิ่งแน่นอน
โอ้ยไม่ไหวไม่ใช่แค่กูอีนี้ด้วย
คำเตือน อ๋อ
เพราะว่าหล่อมากไม่เขาบอกว่าดูจาก engagement ต่างๆ ตามบอร์ดหรือ Facebook เหมือนมีคอมเมนต์ชาว LGBTQ+ ค่อนข้างสูงเลย ด้วยความที่ว่าตัวสูงแบบ
อืม
185 บวก น่าจะสเปคสาวๆ แล้วก็น่าจะเป็นสเปคของ LGBTQ+ หลายคนเลย เพราะดูไอดอลแต่ละคนที่ชาว LGBTQ+ ชอบเนี่ย ก็จะเป็นแบบแนวๆ ประมาณนี้ก็คือแนวมิกายูนั่นแหละ
เออ เออเป็นแนวแบบว่าผู้ชายสูงมีกล้ามอะไรอย่างนี้
ตัวสู ง มีกล้าม sex appeal แบบค่อนข้างที่จะเยอะ
เออดูดีอ่ะทุกคน
ใช่ ซึ่งเนี่ยเขาก็เขียนว่ายกตัวอย่างเช่นคุณวอนโฮวง Monsta X อันนั้นคือ
อ๋ออันนั้นน่ะ LGBTQ+ อ่ะพูดถึงเยอะมากแบบมาก
มาก ไม่ใช่แค่นั้น สาวๆด้วยเหมือนกัน แล้วผู้ชายเขาจะบอกว่าวอนโฮเป็นไอดอลของผู้ชายไอดอลหลายๆคน
แบบ ใช่แล้วก็อีกคนนึงคือมินฮยอก B2B อ่ะ
อ่า
ที่หุ่นจะสวยๆเลยอ่ะทุกคนเอออ่ย่างนั้นอ่ะคือจะเป็น
ใช
type ของ
ทุกเพศดีกว่า
ใช่ LGBTQ แล้วก็พวกเราด้วยอะไรอย่างนี้
ไม่ว่าจะใคร ใช่คือก็อย่างที่บอกอะเนาะ การที่อย่างพวกเราเองอะก็สนับสนุน LGBTQ+ เราเพราะว่าเราอะรู้สึกว่าแบบ
มากที่สุดในโลก
ไม่ว่าเราจะชอบอะไร มันเป็นแค่ความชอบอะเพราะฉะนั้นอะเราจะชอบใครก็ได้ที่เป็นเพศไหนก็ได้อะเออ
ใช่
เพราะฉะนั้นอะมันก็เลยไม่ผิดอยู่แล้วเนาะ ขนาดผู้ชายอะยังอวยยศวอนโฮด้วยกันเลยว่าแบบ
ใช่ก็เหมือนที่เวลาเราเห็นผู้หญิงที่สวยมากๆเราก็จะบอกว่าเฮ้ยคนนี้สวยจัง
สวยๆใช่ แล้วก็จะมองว่าเฮ้ยสวยจัง
เออเราก็จะเออเราอยากเป็นได้แบบเขาเราอยากสวยแบบเขาเฮ้ยทำไมเขาสวยจังคืออันเนี้ยมันคือความชอบเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะคือเราเป็นมนุษย์อะเนาะคนคือมันต้องมีแบบทุกคนมันต้องมีอยู่แล้วความรู้สึกความอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะ
ใช่ ถูกต้อง จริง
ใครมีอะไรแบบอย่าไปปิดกั้นนะทุกคนเราต้องมั่นใจในสิ่งที่เราเป็นมากที่สุดอะดีที่สุดแล้วเราต้องมั่นใจในสิ่งที่เราเป็นมากที่สุดอะดีที่สุดแล้ว
จริง
คำคมวันนี้
เฮ้ย Life coach คุณพีค่ะ อ่ะ เราก็มาดูกันเลย รูปต่างๆ ในกระทู้จะเป็นอย่างไร รูปแรกมาก็คือ นี่น่าจะสมัยก่อนไหมเนี่ย เล็บเป็นไลท์หรอ
ก่อนดิไม
ช่วงไหนเนี่ย
่ก่อนกว่านั้น
ไม่ไม่ไม่
ก่อนเนาะมันดูหน้าแบบว่าวัยละอ่อนมากเลยอ่ะโอ้ยตายว้าย
ก่อนกว่านั้น
ว้าย
คือมินกายูเป็นคนที่รู้ว่าต้องทำแสดงสีหน้ายังไงต้องทำท่ายังไงต้องสายตาต้องเล่นยังไงอย่างเงี้ย
เออ เรียกว่า เขารู้จักตัวเองเขารู้จักมุมของตัวเอง
เออ
เขารู้จักว่า body ตัวเองเป็นยังไง ซึ่งถ้าเขาใช้บ่อยๆก็จะโดน member ล้อเป็นเรื่องปกติเหมือนกันนะคะ
ในคอนเสิร์ตยังไม่เลิกเลยอ่ะสงสาร
หล่อโอ้โห รูปในตำนาน คือรูป
มึงรูปเนี้ย
คือมิงกายูรูปเนี้ยทุกคนเห็นปะที่มันกลายเป็นไวรัลแล้วทุกคนไปตั้งเป็นโทรศัพท์หน้าจอโทรศัพท์ล้านคนมิงกายูอยู่หน้าจอของคนล้านคนอ่ะทุกคน
ใช่ ในคอนเสิร์ตเดียวมีคนตั้งไปละ4 คนแล้วอยู่ด้วยกันหน้านี้
มาอ่านคอมเมนต์กัน
ชอบครับ
จบนะคะ
เออ
ชอบครับ
ชอบครับ
มีความคล้ายนางเอกเรื่องคินพอเอ้ย นายเอกมีความคล้ายนายเอกเรื่องคินพอชน่าจะเป็นซีรีส์
อ๋อ นายเอก คิม ซีรีส์วายใช่ไหม
ของไทยใช่ผมไม่ชอบครับผมรักเงื้อต้องมีนะ
ใคร ส่ง contact มาเลยอยากรู้จัก
ขอยืนยันอีกเสียงครับ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ผมไม่ได้รักแต่รักมาก ในคิมฮอตจริงๆค่ะช่วงนี้ออกกำลังกายหนักมากโปรยเสน่ห์เก่งดูโอ๊ยตายแล้วนี่เพิ่งรูปฮอตเลยรูปช่วงฮอต
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really.
เนี่ยแหละ ดูนะ
รูปเสื้อดำ รูปเสื้อดำนะคะทุกคนมีใครจะไม่ชอบล่ะถึงไม่ได้ติ่งก็ยอมรับว่าหล่อมากหล่อ top ของไอดอลคนหนึ่งเลยถ้าไปสายแสดงแล้วว่าลุ่งนะเฮ้ยจริงน้องมะม่วงในตำนานนะ
ไม่เอาอย่าพูด
อันนี้ก็จบไปก็เอาเป็นว่าตรงท้ายทุกคนบนโลกใบนี้นะคะเจ้ามิงกายูน้อยของเรา
จริง อันต่อมานะคะตั้งกระทู้ว่า S2 ปีเชื้ออาหรับหรือเปล่าคะ
เข้าใจพี่ว่า เข้าใจว่าทำไมถึงถามเข้าใจว่าด้วยความหน้าพี่คูมีความคล้ายแขกขาว
เพราะ เออ
ด้วยความตาเอ่ยขนตาเอ
เออแต่
่
คือ
ยปากเอ่ยจมูกเอ่ย
เอาจริงๆป่ะ ตอนที่มองแรกๆอ่ะไม่ได้คิดถึงอาหรับนะแต่แบบคิดว่าเฮ้ยเขาแบบน่าจะมีเชื้อจากต่างประเทศอ่ะ
สายฝรั่ง
แต่พอมาเดี๋ยวนี้พอมาดูหน้าเขาเออว่ะ
นี่อ่านดูอ่ะปิด
มันมีความแบบแขกขาวอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหม ใช่ไอเนี่ยถ้าปิดอย่างนี้ปุ๊บดูดิ ทั้งที่จริงๆแล้วพี่เขาเนี่ยเกาหลีนะเกาหลีเกาใจนะ
Import from Daegu ครับผม
นี่คุณเขาเขียนว่าเจ้าของกระทู้นะคะขออนุญาตเขาบอกว่าเราเมนน้องมิงกับวอนอูมีใครคิดเหมือนกันว่า
อืม
leader ที่ชอบมาเหนือเมน
จริงค่ะ
เขาจะมีเสน่ห์บางอย่างที่เวลาตามไปนานๆแล้วหลงจริงค่ะทุกคน แต่ตามแรกๆนอกจากน้องมินกับน้องนอนอ้าวกลายเป็นน้องนอนแล้วนะคะ แล้วเราจำ leader ได้ง่ายสุดอย่างที่พี่บอกเลยเพราะว่าหน้าตาเขาค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์อะไรอย่างนี้
unique ใช่
ตอนแรกเราคิดว่าเขาเป็นลูกครึ่งแถบพวก Middle East
อ่า
เพราะคิ้วกับเครื่องหน้าชัดมาก
จริงจริงจริงเครื่องหน้าพี่ครูชัดมากๆแบบมาก
อันนี้เรื่องจริง แต่ว่าพี่คูบอะเหนือเมนจริงๆนะทุกคนตอนนี้แบบหล่อเอาจริงๆนะ
แต่พี่คุ้มเหมือนพ่อมากเลยนะเหมือนพ่อมาก
เหมือนพ่อเขาได้พ่อมาเยอะเว้ย กูเขินพี่คูบทำยังไงดี ต่อมานะคะ อันนี้อ่ะเอาละพี่
ๆจุดพีคของชีวิตเหรอ มาเดี๋ยวพี่อ่านให้
เริ่มหรือยังอ่ะ
กระทู้นี้นะคะตั้งว่ามาตามหาเพลงของ SEVENTEEN ค่ะ ทุกคน มันเริ่มแล้ว
กูขำรอเลยได้ปะ
มันเริ่มแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่อ่าน
อ่ะเขาบอกว่าอะไร
เพลงที่ร้องว่า อีมา แป๊บนึง อีมา
อีหมาลี่
อีมาลี่นึ
หนึ่มนำ
นือโอ๊ยอะ
หนึ่ม
หนึ่มนางตืด
ตือ
ตือ
ฮะ
ตืดตืดตือตืดตือ ตืดตืด
มีกินกะหล่ำปี
กินกะหล่ำปีตืดตือโชนคนก้อนฮะ
ส่วนท่อนออกจะกินไม่ใช่ท่อนฮุก
ส่วนท่อนฮุกก็ร้องว่านะนะนุนนือมาหึ
ฮึ โก
โก
นั่นมาฮึโก
เสียง เสียงสูงเขาบอกว่าเสียงสูงสูงมีใครพอทราบไหมเราไม่
เสียงสูงสูงอะค่ะมีใครพอจะทราบ คอมเมนต์แรกอย่าเพิ่งเลื่อนอย่าเพิ่งเลื่อนเดี๋ยวเราเห็นเฉลย
คอมเมนต์แรกบอกว่าเราไม่คุ้นเลยอะ
ขอไปคุณด้วยคนได้ไหมคะ
อีมาลี่หนึ่งหนึ่ง
พี่ว่าเพลงอะไร หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งนำหนึ่งนำอ่ะอีมา
หนึ่งน หนึ่งนำตืดตือตือตืดตือตืดตืดกินกะหล่ำปีตืดตือโชนคนก่อน
มีเพลงไหนกินกะหล่ำปี กะหล่ำปี ท่อนฮุกอันนี้ไม่ใช่ท่อนฮุกเลยนะนี่ท่อนฮุกอยู่นี่
ท่อนฮุกร้องว่าณนุนนืนมาหือโก
แบบเสียงสูงสูง
อีมาลีอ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 ีมา
นาเนมาโก
อีมาดีมายังพันเตวิสุวิสุรัตนาทายะฮัลโหล
เพลงอะไรวะ
นึกไม่ออกเลยวะ
หนึ่งคิดหนึ่ง
อีมาอีมาลี่เนี่ยนะอีมาลี่อีมาลี่
อีมาอีมาลี
ทำไมอีมาลี่มันดูคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้วะ
นึมนำ
อีไม อี
อีนะ
ไม่
어쩌겠어
มันได้เอาสัญญาณ
어쩌겠어 난 너가 없으면
ไม่ใช่
난 일이 없어
ไม่ใช่
일이 없어
อ๋อเจตยอนไม่ใช่วะ
เออไม่ใช่เหรอวะ
เพราะว่ามันขอซัมยอโฮมท่อนฮุกนะท่อนฮุกเราลองมาไล่ไหม
ตกไปอยู่ตกไปอยู่เราอะไรดีสามไม่ใช่แหละ
ต้องเสียงสูงใช่ไหม
เสียงสูงณนุนนือมาหือโก
ต้องเป็นสระโอ
สระโออะไรสระโอบ้างท่อนฮุกท่อนฮุก ท่อนฮุก
เราเฉลยเลยไหม
เออเลยเถอะเหนื่อยละ
โฮมใช่ไหมรอ
ใช่เขาตอบว่า
ยังไม่ใช่นะคะ เหมือนเพลงนั้นพี่ฉัวผมสีขาวทำนองเพลงช้า
ตื้อดื้อ ตื้อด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 ื้อปะตื้อดื้อ
ๆอีมา
ดื้อ
อีมา
มาลีมาลี
ใช่อีมาลี
มาลีตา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 มาลีนาลีนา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 
ตอนนี้เจ๊กู
หน้ากากปีอะไรวะ
นี่นะดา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 มาลีนาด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 า
กากาลาปี้โอยกัน
อยากรู้ทะลุกันนะจีนมาดนานี่ก็คิด
เกิน Cauliflower จัด Cauliflower ใช่
ゆらり舞い風のままにゆらり舞い誰かのために散りたいなんて僕の心に
คือกูอ่ะคุณเขาว่าไออีมาลี่อ่ะ
ใช่คุณที่มาลีมาอ๋อ
มาลีนาลี
กระหลัดก็ไปช่วยกันเยอะเลยนะ
แต่กูชอบคอมเมนต์แรกที่เราไม่คุ้นเลย
อยากรู้ไหมว่าเจ้าของกระทู้ตอบว่าอะไร เพลงนั้นที่ชัวร์ผมสีขาวบน stage ทำนองเพลงช้าๆเหมือนเนื้อร้องไม่ใช่คำเกาหลี
เออ
ก็ถูกนะ
ก็ถูก
เอาล่ะค่ะทุกคนในเมื่อกระทู้มันเยอะมาก เราก็เลยอาจจะต้องขออนุญาตแบ่งเป็น2 part นะคะทุกคน เพราะฉะนั้น part นี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนเนาะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม week หน้านะคะว่าอีกกระทู้ที่เหลือเนี่ยจะเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างจะเป็น feel ไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็รอติดตามกัน คลิปนี้จบแล้วนะคะ ถ้าทุกคนชอบยังไง แล้วก็มีอะไรมาแชร์ให้พวกเราก็สามารถคอมเมนต์มาได้เนาะ ชอบก็ฝากกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งให้ CARROT SNAP ด้วยนะคะ ไปติดตามเรากันนะแล้วเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย